ร้าย S N Action ของหนูนะคะที่แม่หนูทิ้งไว้ก่อนตาย
พูดเสียงดัง ๆ
แม่แกก็ตายไปแล้วนี่ นี่มันตุ๊กตาเน่าๆจะเก็บไว้ทำไมอีก เลิกคิดถึงแม่แกได้แล้ว ต่อจากนี้ไปอ่ะฉันจะอยู่ในฐานะแม่ของแก และเรื่องเนี้ยแกก็อย่าไปฟ้องพ่อแก รู้หรือเปล่า เชอะ
แม่คะหนูคิดถึงแม่
พูดให้เสียงดัง
แม่เลี้ยงใจร้าย ฉากสอง S N Action
เรื่องยานะที่ฉันน่ะสั่งให้แกทำมาเรียบร้อยดีไหม คืนเนี้ยฉันจะจัดการเอง จริงๆอ่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะ ถ้าไม่มีลูกหน้ารำคาญเนี่ยมาวุ่นวาย แต่แค่เด็กคนเดียวทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
พ่อคะ
ว่าไงลูก
คือว่า ผู้หญิงคนนั้น
คนไหน
หนูหมายถึงแม่เลี้ยงค่ะ คือว่าเขา
เขาทำไมลูก แพรวพ่อรู้นะว่าลูกยังไม่เปิดใจยอมรับเขา ที่เขามาเป็นแม่ใหม่ของลูก
หนูรู้นะคะว่าพ่อรักเขามาก แต่ว่าเขา
นี่แกมาทำอะไร ที่รักคะคุณไปทำงานเถอะค่ะ แล้วก็ส่วนน้องแพรวอ่ะ ฉันจะดูแลเองไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
ผมฝากลูกด้วยนะ
ได้ค่ะ นี่มานี่เลย นี่หาเรื่องดีนักนะแก อยู่ดีไม่ว่าดีนักใช่ไหม ฮะ กอดขาดิ เออ
คุณอย่าทำอะไรว่าหนูเลยนะคะ หนูขอร้อง
แกรู้เรื่องนี้แล้วใช่ไหม ฮะ ฉันน่ะ จะไม่บอกอะไรแกหรอก และฉันน่ะก็จะไม่ทำร้ายพ่อแกด้วย ถ้าแกอยู่เงียบๆไม่ว่าต้องวุ่นวาย
พ่อหนูเศร้าคิดเครียดเครียด นี่คุณจะปล่อยหนูออกไปจากห้องนี้ได้แล้วใช่ไหมคะ
อยากออกไปจากห้องนี้เหรอ ได้เลย แต่วันเนี้ยฉันจะมาบอกข่าวร้ายกับแก พ่อของแกตายแล้ว ฉันน่ะฆ่าพ่อแกเอง
ไหนคุณบอกว่าถ้าหนูอยู่ในห้องนี้เงียบเงียบคุณจะไม่ทำอะไรพ่อหนูไง คุณมันใจร้าย
หยุดนะ นี่แกมันโง่เอง
พ่อหนูรักคุณมาก พ่อหนูรักคุณมาก และทำไมคุณถึงทำแบบนี้กับพ่อหนู
ก็แกมันโง่เองนี่ ต่อจากนี้ไปนะ สมบัติทุกอย่างอะจะเป็นของฉัน แล้วฉันก็จะส่งแกไปบ้านเด็กกำพร้า ไม่ต้องมาลกหูลกตาฉันอีก เชอะ
พ่อคะพ่อตายแล้วจริงๆเหรอ ทำไมพ่อถึงทิ้งหนูไป
อ๋อแพ้ผมลูก
นี่พ่อยังไม่ตายเหรอคะ
อันนี้พ่อยังไม่ตายหรอคะหนูนึกว่าเขาทำร้ายพ่อแล้ว
ไม่มีใครทำอะไรพ่อได้หรอก และพ่อก็ไม่ยอมให้ใครทำอะไรลูกลูกด้วย
อีเด็กบ้าอยู่ไหนเนี่ย อ้าว อยู่นี่เองเหรอ ทำไม มาบอกลาร่างไร้วิญญาณของพ่อแกเหรอ แต่แกไม่ต้องกลัวนะ ต่อจากนี้ไปแกก็ไม่เหงาแล้ว เพราะวันวันพรุ่งนี้ฉันน่ะจะส่งแกไปอยู่ที่บ้านเด็กกำพร้า ที่นั่นน่ะ มีเพื่อนเล่นให้แกเยอะแยะเลย อีเด็กเวนอาวินลุกขึ้นดิ
เออ
ผมไม่ยอมให้คุณทำอะไรลูกผมหรอก
นี่คุณยังไม่ตายเหรอคะ
รู้มาแล้วว่าคุณวางแผนที่จะฆ่าผมหวังเอาทรัพย์สมบัติ แล้วก็ทำให้ลูกเขาก็ทำลูกทำร้ายลูกผมตลอดเลย ต่อจากนี้ต่อจากวันนี้ไป ผมจะไม่ยอมให้คุณอยู่ในชีวิตของผมและทำร้ายลูกผมอีกแล้ว ไสหัวออกไปจากบ้านหลังนี้ซะออกไป
เอาเพื่อนเร็ว
พ่อขอโทษนะลูก ที่ที่ผู้หญิงคนนั้นเน่ยเข้ามาทำร้ายลูก ต่อจากวันนี้ไปพ่อจะไม่ยอม ให้ผู้หญิงคนไหนมาทำร้ายลูกพ่อได้อีก
ก็มองหน้าแบบนี้
พ่อรักลูกนะลูก
พ่อฮักลูก
ไอ้ลูกก็รักพ่อค่ะ
เอ
เจ๊จบ
ประมาณนี้
อจบ